สวัสดีค่ะ แปลกที่สุดในโลก ต้นไม้ไม่มีใบ มันต้นนี้ได้พี่น้อง อีกต้นนั้นก็บ่มีใบ ที่นี่เยอรมันค่ะ ฤดูหนาว ต้นไม้จะไม่มีใบ เพราะว่ามันหนาว ฮัลโหล ต้นไม้ไม่มีใบพี่น้อง วันนี้อากาศดีมาก ลมบอยๆ ต้นสนใบสีเขียว แต่ต้นไม้ทุกชนิดมันจะใบร่วงหมด ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงาม เยอรมันพี่น้องค่ะ วันนี้อากาศดีมาก อากาศดีที่สุดเลย แดดแอมแซมซะดอก ต้นไม้ไม่มีใบนะคะ ใบมันจะเกิดใบตอนเดือน เอ่อ เดือนอะไร เดือนเมษา เดือนมีนา ใบไม้จะปลงใบ ฤดูใบไม้ผลิ